สำหรับสวนของท่านที่มีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โตแล้วให้ร่มเงาได้ดีมากๆเลย มือเย็นร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้จะพาทุกท่านมาดูการสร้างความร่มรื่นจากต้นไม้ยืนต้นต่างๆเหล่านั้นโดยการปลูกต้นไม้อย่างเฟิร์นหลากหลายชนิดเข้าไปก็จะทำให้สวนของเราดูร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็น่าเข้ามาใช้พื้นที่ใต้บริเวณของเรือนยอดของต้นไม้โดยการพึ่งพาร่มเงาแล้วก็ชื่นชมกับความสวยงามร่มรื่นจากเฟิร์นต่างๆเหล่านี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปตามกันไปดูมือเย็นร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้ครับ ข้อดีอย่างหนึ่งเลยครับการที่เรามีไม้ยืนต้นปลูกอยู่ในบริเวณสวนในบริเวณบ้านของเราก็อย่างแรกเลยก็ทำให้ทางทัศนภาพนั้นก็ดูร่มรื่นจากความเขียวขจีของใบไม้และนอกจากนี้แล้วสิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คือร่มเงาของไม้ยืนต้นต่างๆเหล่านั้นก็ทำให้พื้นที่ภายใต้บริเวณนั้นสามารถจะเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อน แล้วก็รวมไปถึงเอื้ออำนวยให้ต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆที่ต้องการร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายนั้นเจริญเติบโตได้ดีตัวอย่างตรงนี้ครับก็คือเราเห็นการปลูกโดยการใช้เฟิร์นต่างๆแปะติดเข้าไปกับตัวลำต้นของต้นไม้เริ่มต้นจากชนิดแรกครับก็คือเราจะเห็นชายผ้าสีดาซึ่งผูกแปะติดไปกับตัวต้นไม้แล้วเนี่ยครับเราจะเห็นว่าตัวฟรอนที่ห้อยย้อยลงมานี่เกือบถึงพื้นดินเลยก็ทำให้ในแง่ของทัศนภาพเราก็ไม่เห็นตัวลำต้นของต้นไม้แต่เราเห็นความเขียวขจีที่ห้อยย้อยลงมานอกจากนี้เราอาจจะปลูกเฟิร์นงามในสายพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบมะ ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์นใบมะขามบริพัตรหรือแม้กระทั่งจะเป็นเฟิร์นสบายนางปลูกเข้าไปเราก็จะเห็นเขาห้อยย้อยลงมาอย่างสวยงามเลยครับแล้วก็มี texture ที่แตกต่างไปกับเจ้า frond ของเจ้าชายผ้าสีดาในบริเวณนี้ถ้าอยู่สูงขึ้นไปนู้น ก็จะมีเฟิร์น bird's nest fern หรือเฟิร์นข้าหลวงหลังลายซึ่งสามารถจะไปปลูกอยู่บนบริเวณคาคบของต้นไม้นั้นก็ทำให้ความร่มรื่นนั้นเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนี้เป็นการผูกปะติด ไปกับตัวลำต้นของต้นไม้ซึ่งเขามี texture ที่จะเอื้ออำนวยให้เกิดการเกาะยึดติดได้เป็นอย่างดีแล้วก็รวมไปถึงเก็บรักษาความชื้นส่งเสริมการเจริญเติบโตของกันและกันได้ดีมากๆเลยครับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่ปลูกในบริเวณที่เราต้องการความร่มรื่นแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับก็คือฟิโลเดนดรอนซึ่ง สกุลฟิโลเดนดรอนเนี่ยมาจากคำในภาษากรีกอยู่สองคำก็คือฟิลิโอซึ่งแปลว่าความรักแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเดนดรอนซึ่งแปลว่าต้นไม้ จึงพรรณนาถึงคุณลักษณะของต้นไม้ในสายพันธุ์นี้ครับหรือในสกุลนี้ว่าเป็นต้นไม้อิงอาศัยหรือเป็น epiphytic เราก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถจะปลูกแล้วก็แปะเข้าไปกับ ตัวต้นไม้นั้นได้ดีเลย แล้วก็ทำให้เขาสร้างความร่มรื่นสร้างความเขียวขจีในพื้นที่บริเวณนี้ได้ดีมากๆ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่สามารถจะปลูกในลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ในบริเวณนี้ครับก็จะมีกล้วยไม้สกุลหวายที่สามารถจะปลูก ปะยึดติดไปกับตัวต้นไม้ก็ทำให้เกิดความร่มรื่น หรืออีกแนวคิดหนึ่งครับที่สามารถจะทำให้บริเวณสวนนี้ร่มรื่นได้ โดยการมีกระถางขนาดใหญ่หรือเป็น oversize เลยนะครับ แล้วเราก็ปลูกเจ้าเฟิร์น Bird Nest Fern หรือในที่นี้ที่เราเรียกก็คือเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ที่เราเรียกว่าข้าหลวงหลังลายก็เป็นเพราะเนี่ยครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสปอร์ที่เกิดขึ้นลักษณะเป็นริ้วๆ เราจึงมีการตั้งชื่อว่าเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย เป็นเพราะว่าเหมือนถูกโบยให้ตัวด้านหลังเนี่ยเป็นลายจากหวายที่ถูกโบยเข้าไปนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายเนี่ยมันก็มีความดีความงามของเขาก็คือว่าตัวเขาเองนั้นเราดูสิครับว่าการแผ่กว้างออกไปเนี่ยเกือบเกือบสองเมตรเลยนะครับ แล้วคุณลักษณะอย่างหนึ่งของธรรมชาติที่ออกแบบเจ้า Bird Nest Fern ก็คือเขาจะมีลักษณะ รองรับใบไม้เนี่ยนะครับที่ร่วงหล่นลงมา เราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมให้กล้องเดินเข้ามาดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่าใบไม้ต่างๆเหล่านี้ครับก็จะถูก แปะยึดหรือร่วงหล่นลงมากองที่ตัวใจกลางของเขา และสักพักหนึ่งเขาก็จะ ผุพังไปเนี่ยถ้าเราเห็นอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับเขาก็จะผุพังไป แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นอาหาร สนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้า เฟิร์นข้าหลวงหลังลายนั่นเอง เพราะฉะนั้นแนวทางที่สองนอกจากจะแปะยึดติดกับตัวต้นไม้แล้ว เราก็ใช้กระถางขนาดใหญ่ที่เป็นลักษณะ oversize แล้วก็ปลูกเจ้าเฟิร์นข้าหลวงหลังลายลงไป ก็ส่งเสริมความร่มรื่นในบริเวณนั้นได้ดีมากๆเลยครับ อีกวิธีการหนึ่งหรืออีกไอเดียหนึ่งในการสร้างความร่มรื่นภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ต่างๆ เหล่านี้ ถ้าหากต้นไม้ของเรานั้นเต็มไปด้วยกิ่งก้านสาขาที่แข็งแรง การผูกยึดติดหรือห้อยแขวนด้วยเฟิร์นข้าหลวงหลังลายก็ดี หรือแม้กระทั่งเจ้าเคราฤาษีก็ทำให้ความหลากหลายของ texture หรือผิวสัมผัสที่ถูกห้อยย้อยแขวนลงมานั้น ก็มีความแตกต่างมากๆเลยครับ โดยเริ่มต้นจากเจ้าเคราฤาษีก่อนว่าโดยธรรมชาติของเขาแล้ว เป็นต้นไม้ที่ไม่มีราก แต่ว่าถ้าหากเราพิจารณาเข้าไปในระยะใกล้ๆ เราจะพบว่าตัวใบของเขาที่มีลักษณะสีเทาเงินนี้จะเต็มไปด้วยเกล็ดเล็กๆจำนวนเยอะมากๆ แล้วก็สามารถจะแลกเปลี่ยนอากาศและน้ำกับตัวเขาเองได้ การห้อยแขวนในลักษณะนี้ก็จึงไม่เป็นภาระกับต้นไม้ของเรามากนัก ด้วยเหตุนี้ก็สามารถจะแขวนในกิ่งที่จะดูเล็กลงมาสักนิดหนึ่งได้เหมาะมากๆ รวมไปถึงการที่เขามีสีเทาเงินแบบนี้ก็จึงทำให้ พื้นที่ภายใต้ร่มเงานั้นดูสว่างตาขึ้นมามากๆ เพราะฉะนั้นอย่ามีแต่เพียงเจ้าเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย หรือมีแต่เพียงชายผ้าสีดาเท่านั้น เพราะว่าเขาก็จะเขียวกันไปหมดเลย เรามีลักษณะของ texture ที่ละเอียดจากการที่เจ้าเคราฤาษีนั้นมีขนาดใบที่เล็ก และก็รวมไปถึงสีเทาเงินแบบนี้ ก็ทำให้สวนในบริเวณนั้นสว่างตาขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกเจ้าเคราฤาษีนั้น แล้วก็มีฉากหลังเป็นพุ่มใบไม้ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าชายผ้าสีดา ซึ่งมีขนาดใหญ่โต ก็ทำให้เกิดความแตกต่างกันระหว่างผิวสัมผัสได้ดีมากๆเลยครับ ภาพที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับก็คือชายผ้าสีดาที่ถูกแขวนร่วมกันกับเจ้าเคราฤาษี เราก็จะเห็นความแตกต่างของความสวยงามเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะว่าเคราฤาษีเนี่ยเขาให้ texture หรือผิวสัมผัสที่ละเอียดสำหรับเจ้าชายผ้าสีดานั้นก็มีขนาดใบที่ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และไฮไลท์ที่สำคัญของสวนแห่งนี้เลยครับ เนื่องจากว่ามีไม้ยืนต้นจำนวนเยอะมากๆ แล้วก็กิ่งก้านสาขาแข็งแรง เราจึงเห็นการปลูกชายผ้าสีดากอใหญ่ๆ ที่เป็นกระเช้าเลยนะครับ แล้วก็แขวนด้วยโซ่ พันยึดไปกับกิ่งไม้ขนาดใหญ่ พอเจ้าชายผ้าสีดาเนี่ยเขาห้อยย้อยลงลึกลงมาแบบนี้นะครับ อย่างกอเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็เท่าวัดจากความสูงของฟรอนที่อยู่ด้านบน จนมาถึงชายที่ติดอยู่ที่ด้านล่างเนี่ยผมว่าต้องมีประมาณสักสามเมตรหรือสามเมตรห้าสิบเลย ก็ทำให้ขนาดที่ใหญ่โตของชายผ้าสีดาเนี่ยนะครับ ทำให้สวนเนี่ยดูอลังการล้านแปดมากๆ เราจะเห็นได้ว่าบรรยากาศของสวนจากภาพที่มือเย็นอินเสิร์ตมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านจะต้องอยากจะมีไว้ในครอบครอง รวมไปถึงหลายท่านที่มีต้นไม้ยืนต้นใหญ่โตแบบนี้ก็จะได้ไอเดียนำไปปลูกประดับตกแต่งไว้ในสวนของท่านอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องการดูแลรักษานะครับ เนื่องจากว่าต้นไม้ส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ที่ ต้องการพื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจาย ด้วยเหตุนี้พอเราปลูกเขาทั้งแขวนทั้งแปะทั้งลงในกระถางอยู่ในพื้นที่ร่มไม้ใบบังที่มีแสงจ้าฟุ้งกระจาย หรือบางช่วงระยะเวลามีแสงที่ส่องลอดมาโดนโดยตรงบ้าง แต่เป็นแสงที่ถูกพรางแล้วในระดับหนึ่ง ก็จึงทำให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของเขาเป็นอย่างยิ่ง ในช่วงฤดูฝนแทบไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ต่างๆเหล่านี้เลยครับ แต่ในช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งตั้งแต่หนาวไปจนถึงฤดูร้อนแบบนี้ควรจะให้น้ำเขาอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฤดูแล้งเนี่ยอาจจะให้มากกว่าหนึ่งครั้งต่อวันซะด้วยซ้ำไป โดยการฉีดพ่นเข้าไปให้น้ำเนี่ยไปกองอยู่ที่บริเวณส่วนบนของตัวกระถางของเขาเลยนะครับ แล้วน้ำก็จะตกลงมาเป็นประโยชน์กับต้นอื่นๆที่อยู่ด้านล่างด้วยนั่นเอง นอกจากนี้แล้วเรื่องของปุ๋ยนะครับ ถ้าหากท่านไม่ต้องการใช้ปุ๋ยเคมีในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาเลย มือเย็นแนะนำให้ใช้อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก แล้วก็ต่อบันไดขึ้นไป แล้วก็ไปโรยไว้อยู่ด้านบน เพื่อช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุนอกเหนือจากใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมา กองอยู่บนฟรอนที่อยู่ด้านบน ซึ่งมีลักษณะเป็นกระเช้าสีดาหรือชายผ้าสีดาเนี่ยก็มาจากลักษณะการเรียกแบบนี้นะครับ ตัวใบไม้ที่กองอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆ ผุสลายกลายมาเป็นธาตุอาหารสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขา แต่เราช่วยเขาได้ด้วยการใส่เจ้าปุ๋ยคอกลงไปนั่นเอง หรือจะเป็นมูลไส้เดือนดินก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะต้องการเสริมการเจริญเติบโตอย่างปัจจุบันทันด่วน ก็สามารถจะใช้ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอ เช่น สูตร สิบหก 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 หรือสูตร สิบสาม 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 โรยลงไปที่บริเวณด้านบนนะครับ อย่างกอใหญ่ๆเนี่ยสักหนึ่งกำมือเลยนะครับ โรยลงไปแล้วก็รดน้ำตาม แล้วก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะค่อยๆละลายธาตุอาหารออกมาเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของเจ้าชายผ้าสีดาของเรานั่นเอง สำหรับต้นนี้ครับก็คือเจ้าเคราฤาษีซึ่งโดยปกติควรจะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเลย แต่ถ้าท่านต้องการเพิ่มธาตุอาหารให้กับเขาเนื่องจากเขาไม่มีราก แล้วก็จำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดพ่นในช่วงเช้าๆ ก่อนที่จะฉีดพ่นลงไปก็รดน้ำหรือสเปรย์น้ำให้เขาซะก่อน แล้วจึงฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเข้าไป ปุ๋ยทางใบที่แนะนำก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับ เช่น ยี่สิบ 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 แบบนี้ ฉีดพ่นลงไป เขาก็จะได้รับธาตุอาหารผ่านช่องทางที่มีเกล็ดของใบเนี่ยแลกเปลี่ยนน้ำกับอาหารเข้าไปในช่องทางนั้นนั่นเอง ดูแลเขาแบบนี้นะครับ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ และถ้าเป็นไปได้สนับสนุนในการให้ปุ๋ยเขาด้วย เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย มือเย็นร้อยแปดพันไอเดียในตอนนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ที่ต้องการความร่มรื่นแล้วก็ครอบครองไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โตอยู่ในสวน แล้วเราก็ช่วยสร้างให้เขาเขียวขจีเพิ่มมากขึ้น โดยใช้ไอเดียจากสวนแห่งนี้นะครับ และที่สำคัญครับ ถ้าหากท่านมีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็คือวัดถ้ำคูหาสวรรค์ มีสวนบรรยากาศที่ร่มรื่นแบบนี้ให้ทุกท่านได้มาชื่นชม และที่สำคัญก็คือได้เห็นไอเดียนำไปปลูกนำไปประยุกต์ใช้ในสวนของท่านด้วยนั่นเอง หากท่านประสบพบเจอปัญหาในการดูแลต้นไม้ของท่าน โดยมีโรคและแมลงในการเข้าทำลาย ซึ่งโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นก็สร้างความเสียหายให้กับตัวต้นไม้ของเราอย่างยิ่งเลยนะครับ และตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด แล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค และก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเราให้เราต้องเป็นกังวลนั่นเองครับ หากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้แล้วท่านสามารถจะแอดไลน์พูดคุยซักถามกับทีมแอดมินของ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้จากช่องทางนี้ ที่สำคัญจัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ หากท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ มือเย็นเชิญชวนท่านให้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้ และถ้าใจดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร นอกจากนี้แล้วเชิญชวนท่านให้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอแอปพลายเคมประเทศไทย แล้วก็สวนอันร่มรื่นจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ลาไปแล้วนะครับ พบกันตอนต่อไปครับ